ปวดหลังร้าวลงขาทานยายังไง อาการปวดดีขึ้นใน 3 วัน ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้คุณเป็นอะไรปวดหลังร้าวลงขาเป็นกระดูกเส้นเป็นหมอนรองกระดูกปิ้นกดทับเส้นประสาทครับแล้วคุณครับรักษาโดยการกินยาปรากฏว่าคุณกินยาเยอะมากๆครับกินยาเยอะมากินยามาหลายปี แล้วคุณไม่ดีขึ้นครับคุณต้องดูคลิปนี้ฮะนี่ฮะ เคสนี้ครับเป็นหน่อยหน้าปวดร้าวลงขาทานยา3 วันหมอซันดีการดีขึ้นทับทำนะครับยามา4.1 เดือนกินยาไป3 วันอาการดีขึ้นมากเลยค่ะปวดหลังร้าวลงขาชาดีขึ้นมากนะคะแทบหายขาดเลยนะคะ นี่ฮะเป็นไงฮะเขากินยังไงฮะ พาราอันที่หนึ่งคือต้องกินให้ครบให้ถูกให้ถึงเนี้ยครบคืออะไรพาราถูกไหมพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่รอยแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทอันที่สองครับนอกจากคุณต้องกินต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเรื่องตับเรื่องไตถูกไหมให้ถูกเปล่ายาที่ลงตับลงไตคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงให้ถึงคืออะไรครับสมมติคุณปวดขนาดนี้ฮะเขาปวดมันเยอะมากครับผมต้องจ่ายยาให้มันเยอะหน่อยไม่ใช่กินยาแค่นี้มันก็คงไม่หายนึกภาพปะใครสนใจให้หมอซันช่วยจัดให้ก็ทักไปที่ line @drsun จากนี้ไม่อยากผ่าตัดมาหาหมอซันใครชอบพิมพ์ดีมากมาครับสวัสดีครับ